โอเค ถ่ายพี่วานให้แม่เนหน่อยครับ ก็หลังจากอยู่ในกรงได้ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ สองชั่วโมงกว่าๆเกือบเกือบสามชั่วโมง ก็ออกมาเดินเล่นอยู่ข้างนอกครับบางวันก็ อยู่ข้างนอกอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องเข้ากรง สองสาม ชั่วโมงนะครับ <laughs> สลับกันเมื่อก่อนได้เดิน สองสาม ชั่วโมงอยู่กรงใช่ไหมแต่นี้อยู่กรงแค่ สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ออกเดินที่เหลือ ก็จะอยู่ข้างนอกกับแม่ติ่นนะครับ เราเดี๋ยวรอน้องๆกลับมาเล่นด้วยทั้งส้มๆนะเป็นนี่เบสต้าแล้วก็ ต้องอ่าไม่ใช่ต้องใจสิ <laughs> ลืมชื่อไปเลย บูเวฟครับ ก็เขาก็เข้ากันได้ แล้วก็เล่นกับน้องได้นะครับ แต่ว่าน้องปะทูก็ยังไม่กล้าปล่อยโดยที่ทิ้งกันไว้ทั้งคืนโดยที่ไม่มีคนเฝ้านะครับ ก็เลยยังไม่กล้าปล่อยเขา ก็ให้สนิทกับแม่ติ๋มไปช่วงนี้ นะครับ โอเค อ่ะไหนๆแม่เนหน่อยแล้ว แม่เนครับแม่เนครับนอนหลับฝันดีนะครับแม่เน อืม อืมดูหน้า อืมอ่ะนอนหลับฝันดีนะ แอว อืม แอว ตึงตึง แอว ไงครับยังไง อืมยังไงครับยังไง ถ่ายครับชอบถ่าย หนุ่มชอบนอนถ่ายนอนแปะครับ อืมโอเค